โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปกับเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันนะว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้าง สำหรับกิจกรรมที่ขึ้นอยู่บ้านบนหน้าจอตอนนี้นะครับ ก็คือร้านค้าพเนจรสุดคุ้ม รับ 1 skin limited ทันที การันตีใน 250 คูปองนะ อันนี้ก็ทำคลิปรีวิวไว้ในช่องแล้ว ใครสนใจก็มาดูกันได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมต่อไปกันแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นกล่องแจ็คพอต Kahlii และวิฟยกเซต แจ็คพอต skin Kahlii ทั้งหมด 4 skin แล้วก็มาพร้อมกับของแจ็คพอต skin วิฟอีก 3 skin เนาะ เท่าที่ดูในรูปก็คือมี 4 skin กับ 3 skin โดยภายใน 7 วันนี้เท่านั้นนะครับ เพียง 9 คูปอง ระยะเวลาของกิจกรรมคือ 21 ธันวาคม 2564 จนถึง 27 ธันวาคม 2564 นี้เท่านั้นนะ ใครสนใจก็ดูกันได้นะสำหรับกิจกรรมนี้ เดี๋ยวนี้เรามารีวิวกิจกรรมนี้ทุกคนดูกันนะครับ ก็ใครเป็น main Kahlii กับ main วิฟก็น่าสนใจนะสัก2ทั้ง skin ทั้ง 2 กล่องนี้ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ชึบ โอเคครับ อันนี้กล่อง skin นักเรียน ROV แล้วก็ทำคลิปรีวิวในช่องนะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ อันนี้ก็โอเคครับ ก็รับของรางวัลเนาะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปในหน้าร้านค้ากันนะ
Wow, chiếc áo này thật là thần kỳ.
กล่องแจ็คพอต skin Kahlii ก่อนละกันเนาะ ชุดสุดคุ้มเปิดพลุนรับแจ็คพอต Kahlii skin ถาวร มีทั้งหมด 4 skin เนาะ แล้วก็ชิ้นส่วนฮีโร่ ชิ้นส่วน skin หรือเพชร แจ็คพอตหรือ skin ถาวร โอกาสออก 1.95% ชิ้นส่วนฮีโร่หรือชิ้นส่วน skin 39.62% เพชรอยู่ที่ 58.43% ก็ อัตราออกแจ็คพอตกับ skin ก็ค่อนข้างออกยากเนาะ แต่เราก็ไม่เคยได้อันนี้หรอก แจ็คพอต อยากได้แจ็คพอตดูสักครั้งเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่านะ เราไม่เคยได้ เราก็เลยไม่กล้าตอบว่ามีจริงหรือเปล่าไง เพราะว่าไม่รู้ดิว่ามีคนมีได้หรือเปล่านะ แต่เรายังไม่เคยได้ ก็บอกว่าถ้าได้แจ็คพอตก็จะได้แบบทั้ง 4 ตัวไปเลยเนาะ เปิดเพื่อรับ skin ถาวรทั้ง 4 ตัว ก็ที่จริง skin ก็ค่อนข้างสวยนะ skin เนี้ยเราชอบอยู่ของ Kahlii แล้วก็มี skin นี้ แล้วก็ Dark Assassin Sniper แล้วก็ต่อไปเป็นต้มยำครึ่ง <laughs> ต้มยำครึ่ง แล้วก็เป็นชิ้นส่วนฮีโร่ทั่วไป ชิ้นส่วน skin ทั่วไป เพชร 10 เม็ด แล้วก็เพชร 20 เม็ดเนาะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันนะว่าแต่ละ skin หน้าตาเป็นยังไง ไป
I totally know what you did last summer. This is a game you can't afford to lose. I totally know what you did last summer. Revenge is a dish best served cold, with a glass of Chianti.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ @melotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน QR Code อันนี้ได้เลย โอเคครับ ก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาดูที่กล่องแจ็คพอต skin Kahlii แล้วกันเนาะ เริ่มที่กล่องนี้ก่อน โอเค ถ้างั้นเดี๋ยว กดเข้าไปเลยเนาะ ก็ชุดสุดคุ้มอันนี้เนาะ เราเริ่มที่ 2 กล่องก่อนละกันเนาะ ฮึบ เรามาดูกันว่าจะได้ skin หรือเปล่า โอเค กดยืนยันเลยนะ ชุบ ฮึบ นี่เนี่ย ต้องได้แล้วเปล่า ชึบ ได้ skin อะไร <laughs> เกลือ โอ้ย อ่ะ ต่อดีกว่า มา เดี๋ยวกดอันนี้ ชึบ อ๋อ ใช่ เราลืมไปว่ามันซื้อได้ ลืมแนะนำไปอย่างหนึ่งก็คือมันซื้อสูงสุดได้ 100 กล่องนะ 900 คูปอง โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อที่ 4 กล่องแล้วกันนะ โอเค เลย ฮึบ ชุบ โอเค มาดูกันว่าจะได้ skin อะไร โอ้ย เกลือจัง โอเค เดี๋ยวจะซื้ออีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ <laughs> มันออกยากจังอ่ะ หลังๆรู้ไม่ค่อยได้เลยอ่ะ เศร้าใจ <laughs> โอเค โอเค อีกครั้งนะ ครั้งสุดท้ายละ มาดูกันจะได้เป็น skin อะไร มา เอ้ย ต้องได้ skin เราบ้างเปล่าเนี่ย <laughs> มา เฮ้ย เกลือ เอ้ย เกลือหลายรอบแล้วอะ <laughs> โอเคครับ เรื่องนี้เดี๋ยวจะมารีวิว skin ที่เรามีให้ทุกคนดูกันนะ
Revenge is a dish best served cold, with a glass of Chianti.
โอเคครับ ก็มาดูที่ตัว skin แรกเลยเนาะ มาที่ skin Kahlii skin นี้เลย Voice of the Vanda ป่ะ ถ้าเราอ่านไม่ผิดนะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวเกมกัน จริง skin นี้ก็เป็น skin ระดับ legend ที่สวยนะของ Kahlii ระดับสูงสุดแล้วมั้ง ของ Kahlii นะ ไม่ใช่ของตัวอื่นด้วย โอเค เดี๋ยวขอตั้งตรงนี้ก่อน ฮึบ โอเค อุ้ย คลิปล้มน่ารักจัง มาดูที่ท่า warp ก่อนละกันนะ มาดูที่ท่า warp ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่เนาะ ดูที่ท่าเต้นละกัน ก็เหมาะกับ skin ก็เหมาะกับ Kahlii ดีแหละ ไม่ต้องเหมาะกับ skin ไหนก็น่าจะเหมาะนะ เราคิดว่า เดี๋ยวเราค่อยไปดูในอีก skin ที่เรามีด้วยละกันเนาะ อันนี้เริ่มจากการโจมตีปกติเนาะ จะเรียกว่าอะไรเป็น ลำแสงสีเหลืองเหรอ เรียกว่าลำแสงสีเหลืองละกัน ก็สวยดีนะสำหรับอันนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์ต่างๆแล้วกันเนาะ เริ่มจาก skill ไหนก่อนดี skill นี้ก่อนละกัน ฮะ เราว่า skill นี้มันสวยไง มันแบบสีเหลืองทองเลยมันสวยนะสวย โอเค ต่อไปมาดูที่ skill ที่2เกาะก็สวยนะ แต่ต้องดู ultimate เป็นแบบ sniper แล้วยิงรัวๆ โอเค มาดูที่ ultimate กันนะ แป๊บนึงนะ ขอตั้งก่อน ฮึบ ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน นี่นะ ultimate ดูแรงมาก แรงสุดๆไปเลย นี่เนี่ย ปัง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  โคตรโหด สวยนะพื้นหลังก็สวยอ่ะเรียกอะไรพื้นหลังอ่ะที่เป็นแบบวงแหวน วงเวทอยู่ข้างหลังอ่ะ สวยดี โอเค ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับ skin กาลีคิดเห็นไงกับ skin กาลีอันนี้บ้างเราว่าสวยดีนะ ก็ใครสนใจก็ลองไปเล่นดูนะเผื่อได้ skin นี้มาในราคากล่องละ9คูปอง โอเคจะจบด้วยการเต้นไหม เดี๋ยว ดีไหมเพราะว่าอยู่ในเกาะด้วยน่าอยู่ในเกาะน่าจะเต้นได้นะนี่ก็สวยนะโอเคครับสำหรับ skin กาลีนี้ก็ <laughs> กาลีนี้ก็ประมาณนี้เราไปดู skin ถัดไปกัน
This is a game you can't afford to lose.
โอเคครับมาที่ skin กาลี skin ถัดไปกันเนาะโอเคไปดูกันเลย โอเคครับก็มาดูใน gameplay กันเนาะสำหรับ skin นี้ของกาลีเป็นยังไงกันบ้าง ในส่วนตัวก็อันเนี้ยเป็นชุดในแนวเท่ๆของกาลีแล้วว่าก็ใช้ได้แหละ
Let me put an end to all of this.
แค่ท่า warp ก็มีอะไรพิเศษเนาะเดี๋ยวไปดูที่พวก skill กับท่าโจมตีต่างๆแล้วกันนะ โอเคโจมตีก็ปกติเนาะน่าจะเปลี่ยนแค่ชุดธรรมดาเฉยๆ skill ต่างๆน่าจะเหมือนเดิม
I will nourish the earth with your blood.
โอเคนี่การโจมตีปกติ แต่เราชอบชุดนะชุดเท่ ชอบชุดมาก โอเคเดี๋ยวมาดูที่ skill ที่1กันละกันเนาะ ฮึบ
Pew pew.
นี่ skill ที่1 ฮึบ
Don't hate me.
ต่อไปมาดูที่ skill ที่2ก็เป็นโล่อย่างนี้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวสุดท้ายมาดูที่ Ultimate Skill โอเค Ultimate Skill ไหม ปัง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  รัวมาก สุดยอด ต่อ ยา นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเจ็บไหมเจ็บไหม <laughs> ดู นี่ถ้าแบบว่ายิงไปแล้วระเบิดนี่ด้วยโอ้โหน่าจะแรง แต่อันนี้ที่จริงมันแรงมากเลยนะถ้าเข้าไปในเกมอ่ะโห แค่ ultimate ของกาลีก็คือแบบเวลาเราเล่น carry ก็คือแบบเดี้ยงอ่ะ <laughs> ไม่รอดอ่ะไม่ค่อยรอด แล้วเวลาโดนศัตรูเลขมันจะนับขึ้นเรื่อยๆด้วยโอ้ สุดยอดไปเลยครับ ก็สำหรับ skin กาลีนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ อ๋อเราต้องเต้นโชว์สักรอบก่อนในชุดนี้นี่เนี่ย <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ skin Kahlii skin นี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของ Kahlii เนาะเดี๋ยวคิดยังเห็นยังไงกับกล่อง skin สุ่ม Kahlii อันนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปอีกอันหนึ่งของวิปเนาะกลัวมันยาวเกินไปกลัวคนจะเบื่อ เดี๋ยวเราทำคลิปวิปไว้อีกอันหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะแยกไว้ให้ ก็ฝากสปอนเซอร์ของทั้งสองเจ้าด้วยนะ เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Melo Top Up เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนเนาะใช้เพียงเลข Open ID เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ของทั้ง 2 เพจไว้ใต้คลิปนี้เนาะก็ฝากอุดหนุนสปอนเซอร์เราด้วยนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปกับเพื่อนๆด้วยขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย